ผมวุ่นวายมากเดี๋ยวก่อน
พร้อมครับ
ผมเป็นถั่วงอกอยู่ อยู่นี่นานแล้วเนี่ย
ได้เลยพี่จ๋า
เยอะมาก
ผมเปล่านะครับ ผมเปล่าคนนี้คนเดียว
พร้อมนะ ได้เลยพี่
ไปได้เลยเนาะ record นะครับไปครับพี่แอม
อย่าหนีไปดิมายืนข้างๆเรา
อ่ะ record แล้วนะครับพี่แอมครับเอาวันนี้เป็นไงครับบ้างครับบรรยากาศของรอบ final วันนี้ของเรา
สนุกมากค่ะสนุกมากๆเลยคือมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยคือแบบแน่นอนแหละคือทุกคนก็อยากได้แชมป์ทุกคนนะคะแต่ว่าสำหรับพวกเราแล้วเนี่ย
อืม
มันมีอย่างหนึ่งที่แบบว่ารู้สึกว่ามัน fulfill แล้วอะมันสนุกอะค่ะแล้วทุกคนทำงานอย่างมีความสุขวันเนี้ย
เนาะเห็นโชว์ทีมตัวเองเราเป็นยังไงบ้างทั้งสองคนครับ
เครียดกับเกรง <laughs> เชื่อว่าทุกคนใช่ไหม
ใช่ครับ
พอเวลาเป็นทีมตัวเองแล้วก็จะค่อนข้างจะเกรงหน่อยแล้วแบบ
แต่พอโชว์เสร็จแล้วสบายใจนะ รู้สึกว่าสิ่งที่ทำกันมามัน
โชว์เสร็จแล้วสบายใจใช
คุ้ม่ค่า
พี่ทามครับเป็นไงบ้างโชว์ของเราวันนี้ครับทางทีมเรา
คือผ่านอะไรกันมาเยอะครับ คือผ่านการแบบว่าเครียดแล้วเปลี่ยนโชว์เปลี่ยนเพลงอะไรกันมาทุก
อืม
ใช่ใช่
คนเลยครับ แล้วพอได้โชว์เสร็จก็รู้สึกว่าภูมิใจแทนเขาทุกคนที่ได้ทำสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เนาะเห็นบอกว่า
ใช่
อะไรนะครับ อ๋ออย่าหมายถึงว่าอย่าจับตรงข้างล่างครับอ๋อจับก้านได้ครับจับก้านได้
ได้ไหม
ยังไงวะ
หมายถึงว่าจับก้านไหมโอเคแบบนั้นเลย
มันจะดูดเหรอ
การไอใบเสลดครับพี่แอม
เออเสียงมันได้ยัง สักครู่นะครับสักครู่นะครับ
เอาใหม่ลูก
งั้นแกถือแล้วกันฉันก็อุตส่าห์ช่วยกันถือ
อ่ะ โอเคครับ
อ่า
ไปใหม่ลูกมาเลยมาเลย
อ่ะเดี๋ยวต่อพี่ไทม์นะครับ
ครับ
อ่ะพี่ไทม์เห็นบอกว่าวันนี้ train ลูกทีมยังไงบ้างครับ
คือผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาเยอะครับ แต่คือการ train คือผมอยากให้ทุกคนทำด้วยมีความสุขอะครับ เพราะว่า คือถ้าเราโชว์ไปแล้วเราไม่มีความสุขจะทำเพื่ออะไรนะฮะคือเราผ่านอะไรกันมาเยอะแล้วทำให้ทุกคนมีความสุขแค่นั้นพอเลยครับ
อืม อืมเห็นบอกว่าไม่ห้ามอะไรเลยนะฮะ
ไม่ห้ามเลยเลยครับเลยออกมาเป็นแบบนี้ฮะไม่ห้ามเลยเลย
<laughs>
ไม่ห้ามเพราะมันไม่บอก
<laughs>
<laughs> ไม่ห้ามเพราะไม่เห็น
เออ
เห็นว่าเอาเลยพี่อยากทำเลยทำเลย
เฮ้ยของทีมนี้อะคือแบบว่า ไม่มีอะไรค่ะแม่ประมาณหนึ่งให้เห็นนิดนึงบอกแม่ไม่ห้ามอะไรเลยแม่ใจดีมากอ้าวพอมาวันจริงโอ้โหเยอะมากค่ะแน่นอุราค่ะ
อืมพี่เบนล่ะฮะพี่เบนล่ะฮะ
ของพี่เบนล่ะครับ
ครับ ก็จริงๆ character สามโค้ชก็ชัดเจนมาก ๆ อยู่แล้ว ก็ธามไทก็สาย chill คุณแม่ก็แบบว่าตามใจลูกอะไรแบบนี้ใจดี ผมจะเป็นโค้ชสายดุ
ด่า <laughs>
สายดุสายด่าจนตอน ซ้อมใหญ่ผมก็ยังด่าอยู่ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะเข้าไปด่าต่อ
มาเพื่ อได้สิ่งที่ดีๆไงพี่
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่คือจริง ๆ แล้วเราเห็นน้องๆทำด้วยความตั้งใจอะครับ ก็เรารู้สึกภูมิใจเพื่อเราจริงๆเราก็เคี่ยวเข็นกันเพื่อที่ให้น้องเขา
ใช่ใช
ทำความฝันให้สมบูรณ์แบบที่สุด
่
เนาะ
ครับ
วันนี้เห็นผลงานของทุกคนแล้วทั้ง6คนสุดท้ายเป็นศิลปินเต็มตัวหรือยังคะวันนี้
อุ๊ยเขาน่าจะเป็นศิลปินเต็มตัวมาตั้งแต่ก่อนที่จะมาแข่งเวทีนี้แล้วนะคะ เวทีนี้เนี่ยอาจจะเป็นอีกหนึ่งเวทีที่ทำให้เขามีเวที
มีช่องทาง
มีช่องทางอีกอันหนึ่งที่แบบเอ้ยแสงสีเสียงไฟพร้อม
อืม
sound ดีอะไรต่ออะไรเนี่ย เพื่อว่าให้เขาได้แบบ ได้ร้องเพลงโดยแบบ sound ดีๆ
อืม
อะไรต่ออะไรพวกนี้แสดงออกได้เต็มที่แต่ ตั้งแต่เราดูรอบแรกเลยเนาะคือทุกคนเนี่ยเป็น star มาก่อนอยู่แล้ว
อืม
เหมือนเขาได้ค้นหาตัวเองเพิ่มจากโชว์ของเราอะไรเงี้ยครับ
นะคะ
เหมือนเราได้แค่มาเสิร์ฟ
ใช่
production ให้เขาอ่ะคือเขามีความเป็น
อืม
professional กันอยู่แล้วครับ
ใช
เนาะพี่ทามฮะจะมีโอกาสได้แบบเห็นผลงานหรืออะไรอย่างนี้แบบต่อยอดทีมเราหรือว่าทีมคนอื่นๆไหม
่ ไม่เป็นไรแม่ถือให้
อ๋อได้ครับ
ไหนๆกูก็ถือแล้ว
น่าจะมีครับน่าจะมีต้องรอดูว่าทุกคนว่างวันไหนหรือเปล่าเพราะนี่เขางานยุ่งมากนะงานยุ่งกับผมอีกนะเอาจริงๆอ่ะ
จริงจริงจริง
ใช่ใช
จริงเขางานยุ่งนะไม่ใช่
่
จริง
ว่าว่างๆมาง่ายๆนะครับทุกคนเนี่ยคือเขาเป็นศิลปินอยู่
ครับ
อืม
แล้วจริงๆด้วยครับใช่
สุดท้ายพี่แอมเป็นตัวแทนแล้วกันไม่ว่าวันนี้ทีมไหนจะชนะ ยินดีกับแชมป์หน่อยได้ไหมฮะ
อ๋อ มาถึงตรงเนี้ยค่ะ วันนี้ไม่ว่าทีมไหนจะชนะก็ตาม ชนะมันมีอยู่ที่เดียว
อืม
ตำแหน่งเดียว แต่มันไม่ได้แปลว่า ทั้ง 6 คนน่ะมีความสามารถย่อหย่อนไปกว่ากัน อันนี้ขอการันตีได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่าย มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมีThe Voice Pride คนแรกเพียงหนึ่งเดียว แต่พวกเราเนี่ยเราจะบอกลูกทีมของเราตลอดเลยว่า เฮ้ย อย่าเพิ่งเลิกนะ เพราะมันยังมีเวทีอื่นๆ
อื
ขอให้ไปต่อ ขอให้พัฒนาต่อ
ม
เพราะฉะนั้นในขั้นนี้ค่ะวันนี้นะคะ ลูกทีมของเราทุกคนรวมทั้งโค้ชทั้ง 3 คนมีความสุขมากๆที่สุดแล้วค่ะ
พี่เบนนิดนึงครับสุดท้ายครับ LGBTQIAN+ เราสุดยอดจริงๆเนาะพี่เบน
ครับ ครับก็สำหรับThe Voice Pride ครั้งนี้นะครับ มันก็แสดงให้พวกเราได้เห็นว่าจริงๆ Community ทำไมถึงเป็น The Voice Pride ที่แรกของโลก เพราะว่า Community LGBTQIAN+ ของเมืองไทยมันแข็งแรงแล้วเราเห็นเลยว่าทุกๆ คนทุกๆ ฝ่ายพร้อมที่จะมา support กัน มาช่วยเหลือกันนะครับ แล้วก็เนี่ย น้องๆที่เขาไปก่อนหน้านี้แล้วเขาก็กลับมาช่วยเพื่อนๆกัน ซึ่งเราทำให้เรารู้สึกว่า เออมาทั้งที่ไม่ต้องจ้างเขาก็มา แล้วก็เขามาด้วยความ joy เขามีความสุขกัน ซึ่งเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกเนี่ยภูมิใจ ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
มากครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปเดี๋ยวยก
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ออกให้ค่ะ เอาออกไหมคะแม่